บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่ชูผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของ แม่กระนวลเนาะพี่น้องของแม่กระนวลเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นเข้าเลขติดเลขวิ่นบนล่างของเพิ่นนี่มาเข้ามาตลอดเนาะพี่น้อง บาดนี้งวดวันที่1กรกฎาคมบัดหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาปีหนึ่งมันก็ต้องมีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอีโทรเอาเพิ่นว่าเลขออกแล้วก็ได้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า บน503ล่าง89บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิโทรเอา ว่าเพิ่นสิว่างบ่เพราะว่าเพิ่นขายของเนาะพี่น้องเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้า
อันแม่กระนวลบ่ครับ
แม่นค่ะ
ว่าสิมาเอาแนวทาง ต่อไหมครับต่องวดไหมครับ
เดี๋ยวนะคะ ฮัลโหลจ้า
ครับ
ว่าจังได
กะขี่มาเอาแนวทางให้ FC แล้วครับ
เอ้าอันมันบ่เข้าแม่ประเภทว่าหันก็เลยบ่อยากอันนั้นมันจังใดจังหลุดคักเนาะ
บ่ครับมันก็ต้องมีหลุดบ้างล่ะเพราะว่าปีนี้ก็หัวใจหลุดเป็นงวดแรกกันบ่ครับ
จะว่าอัน โอ้ยจะว่าแม่นบักหอยป่วย
<laughs> เอ้าปีนี้มันหัวแต่สิหลุดบ่แม่นบ่ครับ
แม่นของก็ได้หลุดแต่หลวงพ่อยังว่าห้วยแต่ให้มันนั่นหลุดเว้นจักเที่ยนี่แม่เราอันนั้นหลวงพ่อว่า
โอ้ก็แม่นนะครับก็แม่นความเพิ่นล่ะครับก็ให้มันหลุดจากงวดเนี่ย
หลวงพ่อมาใส่บาตรก็เลยบอกเพิ่นคันยามมันมื้อเลขออกกันซื้อเลขแล้วก็เอาเงินใส่บาตรให้เพิ่นเนาะ
ครับ
แบบนี้มื้อนั้นเลยบ่ได้ใส่โอ้ยหลวงพ่อเอ้ยเลขปี อันบ่ได้ดอกงวด โอ้ยมันหลุดจากเที่ยเนี่ยสอบบ่หลุดจากเที่ยว่านะว่า
โอ้ตะปูเพิ่นก็ยังว่าเนาะมันก็ต้องมีหลุดบ้างเป็นปีเนาะ
อันที่จริงมันก็บ่หลุดทางบางเที่ยมันก็เข้าเทิงบนเทิงล่างพุ่นล่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นแต่ว่าบ่แม่นหยังเดีคันเขาล็อกเลขคือหลุดเลยว่าเถาะ เขาล็อกคักๆแล้วมันจังมาออกกันหลุดแต้มเดียวแม่นบ่พ่อเพียรว่า
แม่นครับเลขตัวเก่าผิดแต้มเดียว
นั่นล่ะมันล็อกใส่อัน503นั่นแหละ
ครับ
ว่าล็อกเลขคือว่าเข้าหนังสือคือว่าเข้าอันใบ
มัน ครับ บ่เข้าก็ ห่วยบ่ว่าแต่เลขหนังสือเด้อก็หลุดหลายคือกัน
อืมโอ้เบิดบ่น้อยๆเนาะเลขกันหลุดแหม
ครับ
ว่า โอ้ยพ่อเพชรย้านแล้วบ่วะ
บ่ย้านแล้วครับก็เอาไปแบ่งปันให้ FC ครับ
จ้า อันนั้นงวดนี้ก็วิ่งศูนย์นั่นล่ะ คิดว่าแม่นศูนย์กับเก้าล่ะพ่อเพชรมักนำบ่
9 9กับ0ที่ครับ
จ้ามักเก้ากับศูนย์
ครับ
พอเลี้ยงมักคักแม่นมักศูนย์นั่นล่ะ
มักคักคือมักศูนย์ดิครับ
จ้ามักศูนย์ มักศูนย์มักเจ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
มันมี มันมีสามตัวว่าแม่นบ่ครับ
จ้า ก็มักเก้ามักศูนย์มักเจ็ดนี่ล่ะจ้า
ครับ
ที่แน่ๆมักกันศูนย์เด้อก็หมู่
มักศูนย์
จ้า
มันสิมีศูนย์เนาะครับเนาะ
จ้า
ศูนย์แล้วก็เจ็ดบ่ครับ
จ้าแล้วก็เก้า
โอ้079
จ้า อันนั้นพ่อเพชร
ครับ
อันเลขอัน นี้คือบ่เข้ากันเนอะ
เลขอันไหนครับ
อันเซียนรุ่นวันนั้นแม่นแต่ว่าเข้า04ติ ของเพิ่น
ผมบ่รู้จักหรอกครับ
ติพ่อเพชรบ่รู้จักติ
บ่ครับบ่รู้จักดิครับ
อันเสียอันนั้นดิอันซ่องอัน อีหยังล่ะอันซ่องอันละแสนนั่นดิพ่อเพชรรู้จักบ่
บ่ครับบ่รู้ครับเลขซ่องผมบ่รู้จักครับ
ที่ ว่าหันคิดเบิ่งมั่นใจของเจ้าของหลายซ่องละแสนนี่เพิ่นได้มาตัวเดียวเด้พ่อเพชร
ตัวใดครับ
ไหวอันหมู่พ่อไหวเพิ่นน่ะลงเนาะ
ครับ
อันก็ได้ยินกับหูล่ะได้ยินตู่เพิ่นนั่นล่ะตู่อันพ่ออัน พ่อดาบนั่นล่ะพ่อดาบนั่นล่ะเป็นอันผู้เอามาให้อันซ่องนั่นน่ะ อัน ได้อัน3003ลางพะนาวาตัวเดียวเพิ่นซื้อบ่น้อยเพิ่นซื้อเป็นอัน300,000 400,000พุ่นน่ะแต่ว่า ลดแล้วยังบ่ซื้อเพราะว่ามั่นใจเลขเจ้าของแม่พ่อเพชร
ครับแม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับก็มั่นใจเลขเจ้าของแหละ มันไปแล่นนำเลขคนอื่นบ่ได้เด้ครับมันหมดหลาย
แม่นมันบ่เคยผิดเนาะก็มั่นใจเลขเจ้าของ
ไปแล่นนำเลขคนอื่นบ่ได้เด้ครับมันหมดหลาย
นั่นล่ะ อันเดือนสกาวเพิ่นก็โทรมาเอาแต่อันหลายมื้อแล้วล่ะ
โอ้แตะเลขออกแล้วพุ่น
จ้าคันเลขออกแล้ววันที่16กับวันที่17ก็ได้เนาะ
ครับ
เดือนสกาวโทรมาก็เลยบอกเพิ่นอยู่โอ้ยแม่น แม่ป่วยใจนำเลขหลุดบ่ทันได้เบิ่งฮอดเลขซั่นดอก
ครับ <laughs>
อัน สิเอาอยู่บ่มันคือหลุดแล้วเดือนสกาวแม่บ่เป็นหยังดอกของก็หลุดพะนะเพิ่นว่ามันก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะ
แม่นแม่นครับ
เดือนสกาวเพิ่นก็เดี๋ยว เดือนสกาวเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะมันมีเข้ามีหลุดแม่ว่าซั่น
<laughs>
นั่นล่ะพอเพียนงวดนี้ก็แม่นนั่นมักกันละศูนย์นั่นล่ะก็หมู่
โอ้มักศูนย์เนาะครับเนาะ
จ้ามักศูนย์
มักศูนย์ กับผู้ใดมีตัวดีก็หามาใส่เนาะครับเนาะเลขสามตัวนี่
ผู้ใดมีตัวดีก็หามาใส่
ครับก็ต้องมาให้เห็นแน่ๆมีมันก็หัวตะลุดเป็นงวดแรกงวดเดียว
ของก็หลุดนี่ล่ะพ่อเพชร
ครับ
ว่าอันแม่อีหยังบุที่เพิ่นให้อันเข้าสามตัวอั่นโทรมาหาอันเจ๊แดงนั่นน่ะเพิ่นให้เจ็ดตัวเดียวเด้
อ๋อ
เจ็ดไว้ตัวเดียว
ครับ
รอมื้อใกล้ๆเพิ่นจั่งสิบอกกันเจ๊แดงแหม
ครับ
นั่นแหละตัวใดเด่นเด่นกะอัน เอาเพิ่นมาใส่แล้วศูนย์
โอ้ครับแม่นอยู่ครับเอาตัวเด่นเพิ่นมาใส่079เนาะครับเนาะ
จ้า นั่นแหละเอามาใส่ม้วนนี่แหละ
ครับ
โอ้ยพ่อเพชรย่านเลขหลุดแล้วบ่เห็นโทรมา
บ่ครับมันบ่ใครว่างนี่ครับ
โอ้แม่นอยู่เห็นอยู่เห็นนั่นเปิดเบิ่งอยู่
เพราะว่าจันทร์อังคารก็ต้องได้ไปโรงพยาบาลจังซี่นะครับ
เออว่าเป็นหยังก็ไปโรงพยาบาลได้เห็นอยู่ ได้ยินอยู่
อัน พายายไปฟอกไตครับ
อืมอืมอืม ไข้บ่ล่ะพวก
ก็ไข้อยู่แล้วครับขั้นไปฟอก
จ้ะ อืม นั่นแหละจังซั่นล่ะพ่อเพชรโตมากก็แม่นอันนี้ล่ะ
กับตัวมักก็คือศูนย์เนาะครับเนาะ
จ้าศูนย์ มักคักแม่นศูนย์
ครับขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าจ้า
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อของแม่กระนวลนี่สิเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนก็เลย เพิ่นฟันที่ศูนย์ ถ้ามีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาใส่079ได้เด้อพี่น้องเด้อ079เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนก็เลย กับปีนี้ก็หัวตะลุดเป็นงวดแรกปีนี้เฉพาะปี67นี่หลุดเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาล่ะวันที่1กรกฎาคมล่ะมันหลุด เพิ่นให้มากก็คือ612มันหลุดพี่น้อง บ่ไก่เคียงบ่มีฮอดเสียเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมก็ขอบบุญขอบคุณแม่กระนวลหลายๆครับผมที่ให้แนวทางกัน เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกว่าเลขออกแล้ววันที่16วันที่17จังซี่ก็โทรมา คันวันที่1สี่กับวันที่2ก็โทรมาก็คือได้โหลดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขมันบ่แม่นเลขฝันเลขนิมิตเลขสูตรเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็แคปหน้าจอครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องโชคดีมันๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านเฮาให้โชคเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม